สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องภูน้อยร้อยตีนนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมรถถังนะครับ มันมีหลายเกมให้เลือกมากมายนะ เนี่ยครับผม เอ้ยไม่ใช่ มันมีหลายตัวเขาเรียกว่าหลายคันนะครับ นี่ครับ ดูเรื่อยๆครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาคันที่โหดที่สุดไปแล้วกันนะครับโอเค อ๋อถ้าเกิดว่ายังไงก็ไอ้นี่นะครับ เดี๋ยว นี่ครับตัวผมจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับเนี่ยตัวผมจะอยู่ฝั่งนั้น โอเคเดี๋ยวผมจะยิงอันนี้นะครับ วันไหนไม่ได้ทำคลิปก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่าง ตายเว้ยผมตายว่ะทุกคน ไม่ตาย ดูเลือดได้ด้านบนนะครับด้านบนมันจะเป็นสีฟ้าๆให้ดูเลือดตรงนั้น โอ้ผมแตก ยิงไม่โดน แต่สะเก็ดระเบิดโดนอยู่นะครับ โอเค โอ้ผมจะตาย อันนี้เป็นนิวเคลียร์ล้างโลกนะครับ อันนี้มันเป็นนิวเคลียร์ล้างโลก ปุ้ม ปุ้ม เห็นไหมครับครั้งเดียวแตกเลยโกงมากครับคันนี้ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับก็สวัสดีครับ